ทีวีชุมชน เกิดจากประกาศของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช ที่ได้กำหนดให้การออกอากาศโทรทัศน์ในประเทศไทย จากที่เป็นระบบอนาล็อกมาเป็นระบบดิจิตอล ที่จะส่งผลให้จากเดิมที่มีเพียง หก ช่อง มีเพิ่มมาเป็น สี่สิบแปด ช่อง โดย กสทช ได้กำหนดประเภทของช่องรายการออกเป็น สาม หมวด คือหมวดบริการธุรกิจ ยี่สิบสี่ ช่อง หมวดบริการสาธารณะ สิบสอง ช่อง และหมวดบริการชุมชนอีก สิบสอง ช่อง ซึ่งทีวีชุมชนอยู่ในหมวดนี้เอง ทีวีชุมชนเกิดจากแนวคิดในเรื่องของภูมิภาค ซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการทีวีของไทย เราจะได้เห็นทีวีแยกออกเป็นรายภาคหรือแยกตามกลุ่มจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรายการทีวีที่เน้นกลุ่มผู้ชมเฉพาะภูมิภาค แทนรายการเดียวสำหรับผู้ชมทั้งประเทศ
ยังมีชุมชน ยังมีคนที่ ไม่ได้เข้าถึง เรื่องของการสื่อสารค่อนข้างเยอะพอสมควร ดังนั้นเนี่ยทำอย่างไรเราจะทำให้เกิดพื้นที่ทีวี หรือพื้นที่สาธารณะให้เกิดขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับคนในชุมชนเหมือนกัน
ชุมชนยังคงเป็นพื้นที่ที่เทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่เข้าถึงได้ยาก ดังนั้นทีวีชุมชนจะต้องเป็นช่องทางการตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ชุมชนสามารถที่จะมีพื้นที่ที่สื่อสารเรื่องราวในชุมชนของตัวเองได้
ถ้าเฮามี มันก็จะดีเจ้าเพราะว่าจะทำให้พัฒนาสังคมขึ้นไป โดยใจทีวีเป็นสื่อ อย่างในชุมชนของเจ้าเนี่ยมีเยาวชนมี ผู้สูงอายุอย่างเนี้ยอยากให้ไปถ่ายไป ไปนำเสนอเพราะว่า เยาวชนเยาวชนคือต้นเป็นห้องว่าจะได้พื้นฐานของสังคมให้เนาะเจ้าเนาะฐานเมื่อเปิ่นได้รู้เมื่อเปิ่นมีมีโอกาสมีพื้นที่สำหรับเยาวชนได้สื่อสารได้ให้คนอื่นรับรู้ ในชุมชนของตัวเองมีอย่างและตัวเองแย่อย่างในชุมชนแล้ว ความภูมิใจและเป็นตัวอย่างเป็นเป็นตัวอย่างให้ชุมชนอื่นเยาวชนอื่น
สุดท้ายแล้ว ทีวีชุมชนจะเป็นอย่างไร จะสามารถตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับชุมชนเอง ว่าจะจัดการให้ทีวีชุมชนออกมาในรูปแบบไหน ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นรายการที่เกิดจากความร่วมมือของชุมชนก็เป็นได้
เดี๋ยวก็มาตัวเดี๋ยวก็มาตัว